ใช่ต้องมีจังหวะนึกได้นิดนึง
เฮ้ยกูมีธุระรีบไปก่อนเจอกันนะมึง
นะเฮ้ย นึกได้แบบ
ไปเลยเพื่อน ไปเขา เอาไปเงียบเลย ต่อไปนี้กูสัญญา ต่อไปนี้กูสัญญา
กูไม่เดือดเนื้อร้อนเลือดเอ๊ะ มึงดูไม่เดือดใจเอ๊ะ มึงดูไม่เดือดเนื้อร้อน มึงดูไม่ร้อนใจอะไรเหรอวะ
มึงไม่ต้องสนใจหรอกมึงหันมาสนใจข้อเท้าเนี่ย
มึงเห็นในโซเชียลแล้วใช่ปะ
กูเห็นแล้ว มึงไม่สบายใจหรอ
เอาอะไรมาสบายใจ ใครก็ไม่รู้เอาไปพูดมั่วๆ
เฮ้ยใช้เบาๆนะช่วงนี้ของหายาก
นี่สุดเย็นนั่นแหละ
เขาให้ทานะไม่ให้ไปปั่น เอาไปปั่น
พอใจนะ
พี่สวยก็หันมาดู react หน้า
แซลมอนยิ้มไหมคะเซล
ใช่มองเพื่อนมันไม่ได้
เป็นไรอ่ะโดนต้นตีน โอ้โหโดนต้นตีน โอ้โห
ตอนล้มเจ็บมากเลย ได้ครับ